ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอมรจิต ดิฉันนางสาว มณีรัตน์ คงศิลป์นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาค่ะ วันนี้ดิฉันขอมาพูดคุยกับคุณประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อดูแลและรับฟังความรู้สึกของคุณนะคะ เราจะมาพบกันทุกวันเวลา สิบ โมงนะคะ
ค่ะ
ขอทราบชื่อคุณอีกครั้งได้ไหมคะ
อมรจิตค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะใช้เวลาคุยกันประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ และเมื่อถึงเวลาดิฉันจะแจ้งก่อนจบบทสนทนาค่ะ คุณอมรจิต หากคุณมีเรื่องอะไรสามารถเล่าให้ดิฉันฟังได้นะคะ เรื่องที่เราคุยกันจะเป็นความลับค่ะ เว้นแต่จะเป็นข้อมูลที่ช่วยในการรักษาคุณได้ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณสบายดีไหมคะ แล้วก็มีอะไรอยากเล่าให้ดิฉันฟังไหมคะ
หนูรู้สึกไม่ไว้ใจใครเลยค่ะ เหมือนมีคนแอบมอง มีคนจะมาทำร้ายหนูอยู่ตลอดเวลา
คุณรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองจะมาทำร้ายตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เวลาหนูเดินไปห้องน้ำ หนูรู้สึกว่ามีคนคอยเดินตามหลังหนู หนูเครียดมากจนนอนไม่หลับเลยค่ะ
ฟังดูแล้วคุณน่าจะรู้สึกกลัวแล้วดูเหนื่อยล้าอยู่ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ หนูเครียดค่ะ หนูกลัวว่าคนพวกนั้นจะเข้ามาทำร้ายหนู หนูไม่อยากไปเรียน ไม่อยากออกจากห้องเลย
แล้วคุณรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้อีกคะ
ตั้งแต่ก่อนสอบ final ค่ะ หนูกลัวว่าหนูจะสอบตก แม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับหนู เขายุ่ง ๆ ค่ะ ไม่มีเวลาคุยกับหนูเลย หนูรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว
ดิฉันสังเกตว่าคุณดูพูดเสียงเบานะคะแล้วดูเหนื่อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้พักผ่อนเพียงพอแล้วก็รับมือกับความเครียดคนเดียวมามานานใช่ไหมคะ
ค่ะ หนูเหนื่อย หนูหิวแต่หนูกินไม่ลงค่ะ หนูได้ยินเสียงคนพูดในหัวหนูด้วยค่ะว่าเขาว่าหนูโง่ ว่าไม่มีคนรัก
เสียงที่คุณได้ยินเขาพูดกับคุณบ่อยแค่ไหนคะ เขาพูดอะไรบ้าง
แทบทุกคืนเลยค่ะ หนูปิดไฟก็ได้ยิน หนูกลัวมากค่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้กับเรานะคะ นอกจากคุณกับดิฉันค่ะ และที่นี่ปลอดภัยไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ค่ะ ถ้าคุณยังไม่อยากพูดต่อก็ไม่เป็นไรนะคะ ดิฉันยังอยู่ตรงนี้แล้วก็พร้อมฟังคุณเสมอค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับหนูเลย
คุณเก่งมากนะคะที่เล่าระบายความรู้สึกในใจให้ดิฉันฟัง ดิฉันขอชื่นชมในความเข้มแข็งของคุณค่ะ แล้วคุณคิดจะวางแผนในการดูแลตัวคุณอย่างไรบ้างคะ
เอ่อ ยังไม่ทราบเลยค่ะ ช่วยหนูคิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เราจะช่วยกันวางแผนดูแลคุณนะคะ ถ้าคุณพร้อมเราอาจจะเริ่มจากการนอนให้พอ กินข้าวให้ตรงเวลา คุณเห็นด้วยไหมคะ
โอเคค่ะ หนูจะลองนำไปใช้ดูค่ะ
แล้วถ้าคุณเครียดคุณทำอย่างไรคะ
ไม่ทราบเลยค่ะ หนูคงนั่งอยู่คนเดียวเฉย ๆ มั้งคะ ปกติหนูทำแบบนี้ตลอด แต่ก็รู้สึกไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าเดิมเลย เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
ถ้าคุณเครียดคุณอาจจะลองใช้การหายใจเข้าออกลึกๆหรือว่าใช้เวลาสงบใจก่อนนะคะวิธีพวกนี้ช่วยได้ค่ะ
ค่ะ หนูจะลองนำวิธีพวกนี้ไปใช้ดูค่ะ
คุณอมรจิตคะวันนี้เราคุยอะไรกันไปบ้างคะ
วันนี้ก็คุยเรื่องที่หนูเครียดเรื่องสอบค่ะ แล้วก็เรื่องที่จะมีคนมาทำร้ายหนู แล้วคุณก็แนะนำเวลาที่หนูรู้สึกเครียดให้หนูลองหายใจเข้าออกลึกๆหรือสงบใจสักพักค่ะ แล้ววันนี้หนูยังได้แนวทางแก้ไขปัญหาของตนเองโดยเริ่มจากที่หนูต้องพักผ่อนเยอะๆกินข้าวให้ตรงเวลาค่ะ
ค่ะสรุปจากที่เราคุยกันวันนี้คุณมีความเครียดจากการเรียนแล้วก็เหนื่อยจากความกดดันและรู้สึกโดดเดี่ยวจนมีอาการหวาดระแวงได้ยินเสียงรอบข้างที่เขาจะที่เขาจะมาทำร้ายคุณและดิฉันก็ขอชื่นชมความกล้าของคุณอีกครั้งนะคะเราจะช่วยกันหาแนวทางดูแลคุณต่อไปค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณอมรจิตที่เปิดใจคุยกันในวันนี้นะคะครั้งหน้าเราจะนัดกันเป็นวันพรุ่งนี้เวลาสิบโมงห้องนี้อีกครั้งค่ะ
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอมรจิตดิฉันชื่อนางสาวณัฐชา ตาลโตนดนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สามมาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาค่ะ วันนี้ดิฉันขอมาพูดคุยประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อดูแลและรับฟังความรู้สึกของคุณนะคะ เราจะมาเจอกันทุกวันเวลา สิบโมงค่ะ
ค่ะ
ขอทราบชื่อคุณอีกครั้งได้ไหมคะ
ชื่ออมรจิตค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะใช้เวลาคุยกันประมาณ สิบห้า นาที และเมื่อถึงเวลาดิฉันจะแจ้งก่อนจบบทสนทนาให้นะคะ คุณอมรจิตหากคุณมีเรื่องอะไรสามารถเล่าให้ดิฉันฟังได้นะคะ เรื่องที่เราคุยกันจะเป็นความลับ เว้นแต่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ช่วยในการรักษาคุณได้ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณสบายดีไหมคะ อยากเล่าอะไรให้ฉันฟังบ้างไหมคะ
หนูรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจใครเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่ามีคนแอบมองหรือว่าจะคิดว่าจะมาทำร้ายหนูตลอดเวลาค่ะ
คุณรู้สึกเหมือนมีคนจะมาทำร้ายแอบมองตลอดเวลา
ใช่ค่ะเวลาหนูเดินไปเข้าห้องน้ำหนูก็รู้สึกว่ามีคนคอยเดินตามหลังหนูแล้วก็แบบเครียดมากจนรู้สึกว่านอนไม่หลับค่ะ
ฟังดูแล้วคุณน่าจะรู้สึกกลัวและเหนื่อยอ่อนล้าอยู่ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเครียดด้วยแล้วก็หนูกลัวว่าคนพวกนั้นน่ะจะเข้ามาทำร้ายหนูหนูไม่อยากไปเรียนแล้วก็ไม่อยากออกจากห้องเลยค่ะ
คุณรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกแบบนี้
ก็ตั้งแต่สอบ final ค่ะหนูอะรู้สึกว่าหนูกลัวจะสอบตกแล้วก็แม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้หนูแล้วก็ยุ่งกับงานค่ะแล้วแม่เขาก็ไม่มีเวลาคุยกับหนูหนูก็เลยรู้สึกว่าเหมือนหนูอยู่คนเดียวตลอดเวลา
ดิฉันสังเกตว่าคุณพูดเสียงเบาและดูเหนื่อยมากนะคะ อาจเป็นเพราะคุณไม่ได้พักผ่อนเพียงพอและต้องรับมือกับความเครียดคนเดียวนาน
ค่ะ หนูเหนื่อยแล้วหนูก็หิวแต่ว่าหนูก็กินไม่ลง หนูได้ยินเสียงคนพูดถึงหนูในหัวว่าแบบว่าเขาว่าหนูโง่แล้วก็ไม่มีใครรักค่ะ
เสียงที่คุณได้ยินเขาพูดกับคุณบ่อยบ่อยแค่ไหนคะ เขาพูดอะไรบ้าง
ก็แทบทุกคืนเลยค่ะ ปิดไฟก็ยังได้ยินอยู่หนูกลัวมาก
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้กับเรานอกจากคุณกับดิฉันนะคะ และที่นี่ปลอดภัยค่ะ ไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ ถ้าคุณยังไม่อยากพูดต่อก็ไม่เป็นไรนะคะ ดิฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ พร้อมรับฟังเสมอ
ขอบคุณค่ะ หนูไม่เคยมีใครพูดกับหนูแบบนี้เลย
คุณเก่งมากนะคะที่เล่าระบายความรู้สึกให้ดิฉันฟัง ดิฉันขอชื่นชมในความเข้มแข็งของคุณค่ะ แล้วคุณคิดว่าจะวางแผนในการดูแลตัวคุณอย่างไรคะ
เออยังไม่ทราบเลยค่ะ ช่วยหนูคิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เราจะช่วยกันวางแผนดูแลคุณนะคะ ถ้าคุณพร้อมเราอาจเริ่มการนอนให้พอ กินข้าวให้เป็นเวลา คุณเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ แล้วหนูจะลองทำดูค่ะ
แล้วถ้าคุณเครียดคุณทำอย่างไรคะ
ไม่ทราบเลยค่ะ ปกติหนูก็นั่งอยู่คนเดียวเฉยๆมั้งคะแล้วก็ปกติก็เวลารู้สึกไม่ดีหรือว่ามีอะไรที่แบบว่ารู้สึกแย่ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ
ถ้าคุณเครียดคุณอาจจะลองใช้การหายใจเข้าออกลึกๆหรือใช้เวลาสงบใจก่อนนะคะ วิธีพวกนี้ช่วยช่วยได้ค่ะ
ค่ะแล้วหนูจะลองนำวิธีพวกนี้ไปใช้ดูนะคะ
คุณอมรจิตคะวันนี้เราคุยอะไรกันไปบ้างคะ
วันนี้ก็คุยเรื่องที่ฉันเครียดเรื่องสอบค่ะแล้วก็มีเรื่องที่มีคนจะมาทำร้ายค่ะส่วนคุณก็แนะนำวิธีที่แก้ความเครียดค่ะเช่นแบบว่าให้ฉันลองหายใจเข้าลึกๆหรือว่าทำจิตใจให้สงบสักพักหนึ่งก่อนค่ะแล้ววันนี้ฉันก็ได้แนวทางเกี่ยวกับการแก้ปัญหาของตัวเองโดยเริ่มจากที่ฉันต้องพักผ่อนเยอะๆแล้วก็กินข้าวให้ตรงเวลาค่ะ
สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้คุณมีความเครียดจากการเรียนและเหนื่อยจากความกดดันและรู้สึกโดดเดี่ยวจนมีอาการหวาดระแวงและได้ยินเสียงรอบข้างที่จะเข้ามาทำร้ายคุณและดิฉันก็ขอชื่นชมความกล้าของคุณอีกครั้งนะคะเราจะช่วยกันหาแนวทางการดูแลคุณต่อไปค่ะขอบคุณคุณอมรจิตที่เปิดใจพูดคุยกันในวันนี้นะคะครั้งหน้าเราจะนัดกันวันพรุ่งนี้เวลาสิบโมงที่ห้องนี้อีกนะคะขอบคุณค่ะ